ประเทศที่มีการหลั่งเร็วที่สุดเนี่ยก็คือประเทศตุรกีนะครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สาม นาทีกว่าๆในขณะที่ประเทศที่มีความอึดที่สุดเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งหนุ่มอังกฤษนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีนะครับ สวัสดีครับมาพบกับหมอเขมหมอจูคู่หูชายไทยนะครับหมอเขมก็เป็นศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะนะครับ ซึ่งเราจะมาคุยกันนะครับว่าระยะเวลาการมีเซ็กส์เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ มันถึงจะเรียกว่าเป็นเซ็กส์ที่ดีนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยมีคำถามตรงนี้นะครับ บางคนเนี่ยตัวเลขในใจมันอาจจะแตกต่างกันนะครับ ซึ่งประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้หมอเขมจะเอาประเด็นทางการแพทย์มาคุยให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการมีเซ็กส์แต่ละครั้งเนี่ยมันควรใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เรื่องคำจำกัดความเนี่ยอาจจะต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ว่าระยะเวลาการมีเซ็กส์เนี่ยแต่ละคนอาจจะวัดไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งถ้าในทางการแพทย์เนี่ยระยะเวลาการมีเซ็กส์เขาจะเรียกว่า ไอ อี แอล ที นะครับ ตัวย่อของมันเนี่ยก็คือ Intravaginal Ejaculation Latency Time นะครับ แปลตรงๆจริงเนี่ยก็คือระยะเวลาตั้งแต่ฝ่ายชายเนี่ยมีการสอดใส่เข้าไปในช่องคลอดผู้หญิงนะครับ นับไปจนถึงผู้ชายเนี่ยมีการเสร็จย้ำนะครับว่าเป็นฝ่ายชาย เพราะฉะนั้นเนี่ยในทางการแพทย์ระยะเวลาการมีเซ็กส์ก็คือสอดใส่ปุ๊บจนผู้ชายเสร็จ อันนี้เขาเรียกว่า ไอ อี แอล ที หรือระยะเวลาที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ โดยตัวเวลา ไอ อี แอล ที หรือระยะเวลาที่เราคุยกันเนี่ยเราจะไม่นับเวลาอย่างอื่นนะครับ บางคนเนี่ยไปนับเรื่องของการเล้าโลม การ foreplay การช่วยตัวเอง การทำอะไรต่างๆ แบบนี้ไม่นับเลยนะครับ คนไข้บางคนพอหมอถามว่าใช้ระยะเวลาแต่ละครั้งเท่าไหร่เนี่ย บางคนบอก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ หมอก็ต้องถามนะครับว่าไม่รวมเวลาแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเล้าโลมปิดไฟต่างๆ นับตั้งแต่การสอดใส่ไปจนเสร็จ อันนี้คือระยะเวลาที่เราคุยกันจริงๆนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันก่อน ซึ่งถ้าเราจะไปดูในประเด็นที่ระยะเวลาที่มันเหมาะสมหรือค่าเฉลี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่เนี่ย ส่วนใหญ่ต้องไปดูจากงานวิจัยต่างๆนะครับ หมอต้องบอกว่างานวิจัยต่างๆที่เขาวัดระยะเวลาพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาทำกันอยู่สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งเนี่ยคือการออก questionnaire หรือแบบสอบถามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหมอก็ส่งแบบสอบถามไปให้คนไข้ตอบกลับมานะครับว่าเรามีระยะเวลาเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ แบบนี้อาจจะทำได้ง่ายนะครับ แต่ข้อมูลความน่าเชื่อถือเนี่ยมันอาจจะลดต่ำกว่า แบบที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าการวัดจริงๆนะครับ โดยการใช้นาฬิกาจับเวลาเลย ก็อาจจะให้นาฬิกาแต่ละคู่ไปนะครับ ฝ่ายชายเนี่ยสอดใส่ปุ๊บใช้ตัว stopwatch หรือนาฬิกาเนี่ยกดจับเวลาเลยนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเนี่ยก็จด record ไว้แต่ละครั้งนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับงานวิจัยแต่ละครั้งนะครับ เช่นบางบางที่เนี่ยเขาเก็บ สอง เดือน สาม เดือน ก็เอาค่าเฉลี่ยของแต่ละคู่เนี่ยมารวมกันนะครับ แล้วก็ประเมินว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันได้เท่าไหร่ที่เป็นระยะเวลาที่แต่ละคู่เนี่ยเขาเสร็จนะครับ ซึ่งงานวิจัยของเรื่องนี้ที่เขาทำไว้ก็มีหลากหลายนะครับ แต่ตัวที่เราจะมาคุยกันเยอะที่สุดเนี่ยมันจะมีงานวิจัยชิ้นนึงนะครับ เขาทำเก็บข้อมูลจากคู่ประมาณ ห้าร้อย คู่นะครับผม แล้วเขาก็เก็บค่าเฉลี่ยในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเอามาพลอตดูว่าแต่ละประเทศเนี่ยค่าเฉลี่ยเป็นยังไงประเทศไหนเร็วหรือช้า และค่าเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ถ้าจะสรุปสั้นๆนะครับ ค่า ไอ อี แอล ที หรือระยะเวลาที่ผู้ชายเสร็จนะครับ นับตั้งแต่มีการสอดใส่เนี่ย ของในทั่วโลกเนี่ยเราจะเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นาทีนะครับ อันนี้คือ ค่าเฉลี่ยของผู้ชายทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเราจะเจาะไปในแต่ละประเทศนะครับ โดยในงานวิจัยเนี้ยประเทศที่มีการหลั่งเร็วที่สุดเนี่ยก็คือประเทศตุรกีนะครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สาม นาทีกว่าๆ ในขณะที่ประเทศที่มีความอึดที่สุดเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งหนุ่มอังกฤษนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีนะครับ และอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเรื่องของผู้ชายที่ขลิบแล้วก็ไม่ขลิบเนี่ยระยะเวลาก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ในกลุ่มที่ขลิบไม่ได้ขลิบเนี่ยไม่มีความแตกต่างเรื่องของการเสร็จเร็วเสร็จช้านะครับ ค่าออกมาเนี่ยพอๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบางคนบอกว่าการขลิบทำให้เสร็จเร็วหรือเสร็จช้าเนี่ยในทางการแพทย์ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ถัดมาถ้าจะมาดูตัวเลขฝั่งที่ใกล้บ้านเราบ้างนะครับ ก็มีนะครับประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็เก็บข้อมูลเยอะเลยนะครับ กว่า ห้าพัน คู่เลย เพียงแต่ว่าการเก็บข้อมูลเนี่ยเขาจะไม่เหมือนงานวิจัยชิ้นแรกที่หมอเอามาคุยให้นะครับ อันนี้เขาเก็บแบบแบบสอบถามนะครับ ก็คือส่งอีเมลไปแล้วให้แต่ละคู่เนี่ยตอบกลับมา เพราะฉะนั้นข้อมูลทางด้านนี้อาจจะน่าเชื่อถือน้อยกว่านะครับ แต่จากตัวเลขเนี่ยเขาก็น่าสนใจนะครับ เขาพบว่าในกลุ่มของเกาหลีใต้เนี่ย ผู้ชายส่วนใหญ่เกือบๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับถึงจะมีการเสร็จได้ ในขณะที่กลุ่มที่มีภาวะหลั่งเร็วเนี่ยของเกาหลีใต้ถือว่าน้อยมากนะครับ เพราะเขาพบแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ในกลุ่มหลั่งเร็วเนี่ยเราอาจจะใช้เกณฑ์ตัดที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ซึ่งตัวเลข ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาบอกมาเนี่ยมันน้อยกว่าค่าเฉลี่ยในโลกมากๆนะครับ เพราะว่าตัวเลขปัจจุบันเนี่ยคนที่มีภาวะหลั่งเร็วเนี่ยเราอาจจะเจอ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราคุยตัวเลขฝั่งผู้ชายกันไปแล้วนะครับ ว่าผู้ชายเนี่ยค่าเฉลี่ยในโลกระยะเวลาที่เราจะเสร็จเนี่ยนับจากสอดใส่นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ นาทีนะครับ แต่ถ้าเรามาดูฝั่งผู้หญิงบ้างนะครับ มันเคยมีงานวิจัยที่เขาทำเก็บข้อมูลในผู้หญิงนะครับว่า อยากที่จะให้การมีเซ็กส์แต่ละครั้งเนี่ยมันใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ ซึ่งตัวเลขที่เขาได้มาเนี่ยฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาตอบมานะครับว่าอยากได้ระยะเวลาในการมีเซ็กส์แต่ละครั้งเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ พอเห็นความแตกต่างของสองตัวเลขไหมครับ ระยะเวลาที่ผู้ชายสอดใส่จนถึงการเสร็จเนี่ยอยู่เฉลี่ยประมาณ ห้าจุดสี่ นาที แต่ฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาต้องการประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งก็ต้องมาบอกนะครับว่าตัวเลขที่เก็บได้ทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยมันเป็นคนละตัวเลขกับฝั่งแรกนะครับ โดยฝั่งผู้หญิงที่เขาบอกว่าต้องการระยะเวลาการมีกิจกรรมทางเพศประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเนี่ยมันเป็นระยะเวลาโดยรวมนะครับ ตั้งแต่เราเริ่มมีกิจกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแค่ระยะเวลาที่มันมีการสอดใส่นะครับ เขาต้องการบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระตุ้น foreplay เล้าลมอะไรต่างๆ อันเนี้ยมันก็รวมไปทั้งหมดนี้เลย เพราะฉะนั้นใครฟังตัวเลขพวกนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ สุดท้ายถ้าหมอจะสรุปข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องบอกนะครับว่าไอ้ค่าตัวเลขจริงเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ บางคนฝ่ายชาย หนึ่ง นาที สอง นาทีนะครับ แต่เขาก็สามารถทำให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถถึง มีความสุขนะครับ เสร็จกิจไปพร้อมกันได้นะครับ เพราะเขาอาจจะใช้เทคนิคอื่นๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ foreplay การกระตุ้นเล้าลมต่างๆ ในขณะเดียวกันผู้ชายบางคนเนี่ยอาจจะมีระยะเวลาการสอดใส่จนเสร็จเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีนะครับ แต่มาถึงพี่แกก็ซัดเลยนะครับ สอดใส่เข้าไปเลย แบบเนี้ยในบางครั้งเนี่ยฝ่ายผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้พึงพอใจมากเท่าไหร่นะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาจะดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับ เขาไม่ได้ต้องการช่วงเวลาที่มันมีการสอดใส่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดกับระยะเวลาที่เราสอดใส่แล้วเราเสร็จอย่างเดียวนะครับ ตัวเลขเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ มันเป็นแค่ part หนึ่งของการมีเพศสัมพันธ์หรือการมีเซ็กส์ แต่มันไม่ใช่ทุกอย่างนะครับว่า โอ้ผู้ชายคนนี้มีระยะเวลาการสอดใส่ที่มันนานแล้วก็คือดีกว่าเสมอไป แต่สุดท้ายนะครับ ถ้าผู้ชายคนไหนเนี่ยยังรู้สึกว่าเรามีความกังวลตลอดเวลา รู้สึกไม่มั่นใจนะครับ รู้สึกว่าเสร็จเร็วมากๆเนี่ย อันนี้ก็แนะนำให้เข้าไปพบคุณหมอนะครับ เราก็จะมีวิธีการรักษา วิธีการที่เราจะเพิ่มระยะเวลาตัวนี้ในทางการแพทย์มันก็มีอยู่นะครับ แต่อย่างที่หมอบอกนะครับว่าระยะเวลาเฉลี่ยทั่วโลกถึงแม้จะ ห้า นาทีกว่าๆเนี่ยมันก็เป็นแค่ตัวเลขนะครับ โอเคนะ